ทำอะไรอ่ะ ขู่ใครเนี่ย ฮะ น้องขู่ใคร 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 ใครทำอะไรน้อง น้องขู่ใคร น้องขู่ใคร ฮะ น้องขู่ใคร น้องขู่ใครคะ พี่ปีขู่ใคร พี่ปีขู่ใคร พี่ปีขู่ใคร